สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผม SeeKer ที วีอีกแล้วนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ใน map Arise Crossover นะครับผมในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดู spoil ใหม่นะครับเป็น spoil ที่แบบค่อนข้างที่โคตรจะดีเลยนะครับผมนะคือผมเห็นแล้วนะว่าอา dev จะทำนะแต่ผมก็ยังไม่ชัวร์ผมไม่กล้า confirm นะเพราะว่าผมเห็น dev เขาบอกว่าจะทำมาประมาณ สองสามวันแล้วผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะผมก็ต้องแบบมารอ confirm ก่อนนะว่า dev จะทำจริงๆนะผมเลยมาถึงมาทำคลิปนะครับผมนะทุกคนซึ่งไอตามชื่อคลิปเลยนะครับผมทุกคนคือแบบค่อนข้างที่จะโคตรจะดีนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตโปรโมทแอปก่อนก็แล้วกันนะเป็นแอป UgPhone นะครับผมนะเป็นแอป เอ เอฟ เค ตลอดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับใครได้แบบสนใจนะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมใช้โค้ดผมด้วยนะครับผมนะมีเอ่อเพจฟรีมีอะไรฟรีเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะก็อ่าเป็นแอปที่ผมใช้อยู่นะเป็นแอป เอ เอฟ เค อ่า Roblox นะ เอ เอฟ เค เกมไหนก็ได้ที่คุณอยากจะ เอ เอฟ เค นะครับผมนะโอเคก็ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับผมนะโอเคเราเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะครับผมนะทุกคนก็คือเป็นระบบรวม rank นั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับซึ่งอัปเดตหน้านะครับก็จะเน้นมาที่ทางระบบล้วนๆเลยนะไม่มีเกาะใหม่นะครับทุกคนแต่ถ้ามีเกาะใหม่ก็ถือว่าผมขี้โม้กันละกันนะครับผมนะทุกคนเออ <laughs> แต่มันมันไม่ได้บอกว่ามีเกาะใหม่เออนะครับผมนะก็ไปดูกันดีกว่ามันจะมีเกาะใหม่หรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าเขาจะเน้นไปทางด้านระบบแทนนะครับผมนะซึ่งเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไอ้ระบบรวม rank ไอ้รวม rank นะมันจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เราก็ไปอยู่ใน Discord นั่นเองนะครับนะก็เป็น Discord ของเกม Arise Crossover นะครับนะในช่องของ Sneak Peek นั่นเองนะครับนะก็เป็นเอ่อเป็นช่องของ spoil นั่นเองนะครับใน spoil ต่างๆนะครับนะเห็นไหมก็จะสปง spoil ต่างๆนะสำหรับในช่องนี้นะครับนะทุกคนก็ดิสนี้ดิสเกมนี้ดิสเต็มแล้วนะครับนะเห็นน้องๆหลายคนถามว่าพี่มันเข้ายังไงนะครับผมเนาะโอเคนะก็นี่เลยนะครับผมนะซึ่งไอตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะรวม rank กันได้นะครับค่อนข้างที่จะโคตรจะดีเลยนะครับผมนะทุกคนเห็นไหมมันบอกว่าต้องการหกเอ่อหก เอส เอส นะฮะที่รวมเป็น rank G นะครับผมเห็นไหมก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ถือว่าดีนะครับนะแล้วก็สำหรับผู้เล่นเก่าอย่างเรานะครับนะสามารถเอ่อรวม rank G ให้กลายเป็นแรงค์ N ได้น่าจะคิดเป็นอย่างนั้นนะครับนะเนี่ยมันน่าใช้แรงค์ G นะเพราะว่าช่องแรกนะเป็นช่องสีเหลืองก็เป็น เอส เอส นะนี่ก็มันมันก็เลยต้องใส่ เอส เอส ให้รวมเป็นแรงค์ G นะครับผมนะแต่ก็เนี่ยรวมแรงค์ G นะครับนะให้กลายเป็นแรงค์ N ได้ทุกคนนะผมแนะนำเลยให้เก็บสะสมแรงค์ G เยอะๆนะเอาส่วนผมนั้นเต็มกระเป๋าทุกคนเฮ้ยผมดีนะผมแบบ ไม่ได้ขายทิ้งนะครับผมนะเพราะว่าผมมีเต็มกระเป๋าเลยแต่ว่าแรงค์ N ก็อาจจะแบบไม่ได้แลอย่างที่คิดแล้วนะครับผมดูดิดูสโนผมดิโอ้ยมาดิก็มาดิสโนผม แล้วก็โอคารุนผมมาดิแมกมาผมมาดิโอ้หลักๆที่จะใช้สตามะก็มาดิฟิเซอร์ก็มาดิซงกินอูก็มาดิ <laughs> ผมมีเยอะมากนะสำหรับคนเกลือนะครับผมนะผมบอกให้ว่าใครเกลือนะก็ จะแบบผมเลยทุกคนดูดิโอ้ไอ้นี้แรงกากๆนะผมเก็บไว้ผมคิดผมคิดไว้แล้วว่าในอนาคตแม่งต้องมีนะรวมแรงนะแต่ว่าอีกิจมีไม่พอว่ะ ไม่เป็นไรมันก็ไม่น่าจะโหดนะเอาจริงถ้ารวมเป็นแรง N ไอ้พวกนี้นะหลักๆเราก็ได้ใช้แบบสโน โอคารุนนะครับผมนะแล้วก็แม็กมานะประมาณนี้นะหลักๆที่เราจะใช้กันนะครับผมนะทุกคนเออ ก็ประมาณนี้โอ้แต่ถ้าใครแบบรวมไอ้เจ้าตัวนี้ได้เป็นแรง N นะน่าจะโหดจัดเลยเพราะว่ามันข้ามแรงอ่ะ เอ้ยมันก็ไม่โหดนี่หว่ามันมันรวมแรงได้นี่หว่าเออกระจอกฮะมันรวมแรงได้ผมลืมไปผมลืมไป <laughs> โอเคฮะหลักๆก็น่าใช้ประมาณนี้นะแต่ว่าแรงค์ N บวกก็น่าจะ craft ได้เหมือนกันนะครับนะสำหรับใครที่มี N บวกนะก็ไม่ได้ rare อย่างที่คิดมันก็ rare อยู่นะมันเราต้องหาตัวมาค่อนข้างเยอะนะครับผมคิดว่า ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยมาคำนวณแล้วผมจะได้แรงค์ N บวกวันนี้เห็นไหมเราสามารถรวมแรงค์ N ได้นะครับแรงค์ N ก็คาดว่าน่าจะต้องรวมหกตัวนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะเพื่อที่จะเป็นแรงค์ N บวกนั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่ง ไอผมต้องการ N กี่ตัววะเอ้ยผมต้องการ G กี่ตัวถึงจะรวมเป็นแรงค์ N บวกได้เดี๋ยวคำนวณแป๊บนึงเนี่ยถึงผมจะบอกว่าผมคำนวณก็เถอะนะผมก็ใช้เครื่องคิดเลขนะครับนะซึ่งเราจะต้องใช้แรงค์ G หกตัวใช่ไหมนะครับผมนะหกตัวเพื่อแลกเป็นแรงค์ N หนึ่งตัวใช่ปะ แล้วก็ใส่หกคูณหกไปเลยนะครับผมนะใช่ป่าวะ ใช้แค่แรงค์ N หกตัว เอ้ยแรงค์ G ดิหกตัวเอาละไอ้เหี้ยคณิตกูอันนี้ขนาดใช้เครื่องเลขช่วยนะกู <laughs> แล้วก็น่าจะต้องแบบคูณไปหกเลยนะครับนะเพราะว่าเราต้องใช้ G หกตัวให้รวมเป็นแรงค์ N หนึ่งตัวนะแล้วเราก็ใช้ N หนึ่งตัวเพื่อที่รวม เอ่อเป็น N บวกหนึ่งตัวนะครับนะอันนี้คือผมจะคิดเป็น N บวกเลยนะทุกคน เท่ากับสามสิบหกตัวผมต้องการแรงค์ G สามสิบหกตัวนะฮะดูว่าผมมีหรือเปล่าแรงค์ G สามสิบหกตัว สโนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกเฮ้ยผมมีผมมี N บวกตัวหนึ่งแล้วทุกคน <laughs> ไม่รู้ผมคำนวณถูกป่ะนะเพราะว่ามันแรงค์ G หกตัวนะฮะเราต้องรวมเป็นแรงค์ N หนึ่งตัวใช่ป่ะนะครับแล้วก็เราก็ต้องแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรแรงค์ N หกตัว เพื่อที่จะได้แรงค์ N บวกอีกหนึ่งตัวน่าจะคำนวณถูกแล้วหกคูณหกใช่ป่าวะเอาละเฮียคณิตกู ไม่รู้ถูกเปล่านะทุกคนนะใครเก่งคณิตนะก็มาคำนวณดูนะครับผมนะก็ผมผมว่าน่าจะถูกนะจริงๆผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แม่งผมแบบ <laughs> แม่งไม่ค่อยเก่งนะไอ คณิตนะครับนะเลยไม่มั่นใจผมว่าผมน่าจะได้นะเดี๋ยวลองเราคำนวณแบบแมนนวลเลยแล้วกันนะครับผมนะทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หนึ่งตัวนะครับผมนะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้อีกหนึ่งตัวฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้อีกหนึ่งตัวฮะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกได้อีกหนึ่งตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้อีกหนึ่งตัวตอนนี้มีห้าตัวแล้วทุกคนที่ผมได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้มาหกตัวแล้วนะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้แรงค์ N ผมได้มาหกตัวแล้วนะครับผมนะก็รวมเป็นแรงค์ N บวกได้นะครับผมนะเออถูกเออน่าจะถูก ถูกแล้วนะครับผมนะโอเคก็มีประมาณสามสิบหกตัวนะครับผมนะทุกคนก็ถึงจะรวมเป็นแรงค์ N บวกนะฮะนะตอนนี้คือผมมีแรงค์ N บวกแล้วหนึ่งตัวนะฮะ confirm เลยนะครับผมพรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้แต่คืนนี้นะครับผมนะทุกคนเออแต่ก็ตัวอื่นโหตัวนี้ผมมีป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ตัวฮะสิบสี่ตัว เออ พวกขาดอีกเยอะเลยนะครับผมมีแรงค์ N บวกแล้วตัวหนึ่งนะครับนะก็ต้องมาลองดูนะว่าถ้าถ้ามันจะเล่นเหลี่ยมนะแบบโคตรเหี้ยเลยเอาจริงนะถ้ามันจะเล่นเล่นเล่นเหลี่ยมแบบประมาณว่า เอ่อต้องเป็นตัวเฉพาะเจาะจงนะอย่างอย่างเช่นทรงจินอูเท่านั้นนะถึงจะรวมเป็น N บวกได้อย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่เหี้ยนะเอาจริงนะครับนะก็ต้องรอดูนะว่ามันจะทำแบบนั้นหรือเปล่านะผมคิดว่าน่าจะได้ทุกตัวแหละนะแต่ถ้ามันจำกัดแบบทรงจินอูเท่านั้นนะครับนะก็เกมอาจจะโดนด่านะผมพูดตรงๆนะครับผมนะเออก็ทรงจินอูแม่งมีตัว buff นะผมว่าสักพักทรงจินอูแม่งมี rank ใหม่มา rank Z นะเดี๋ยวรอดูเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแม่งเลย โอ้ เนี่ยก็สำหรับการอัปเดตนะครับผมนะไม่มีเกาะใหม่นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู นี่นะครับนะก็มีการแบบอัปเดตอ่า coming soon นะครับนะวันที่สิบตีสี่นะครับนะก็คืออ่าวันเสาร์ตีสี่นั่นเองนะหรือว่าสรุปก็คือคืนวันศุกร์นั่นเองนะครับผมนะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวแปลภาษาไทยก็แล้วกันนะผม เอ่อไทยแลนด์ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนฟังเลยแล้วกันเนี่ยซูมใกล้ๆนะครับนะการอัปเดตครั้งนี้นะครับนะมุ่งเน้นไปที่ระบบเป็นหลักนะและการปรับปรุงภายในโดยนำระบบใหม่และการเปลี่ยนแปลง back end อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ back end นะฮะหลายอย่างเข้ามาซึ่งเป็นจำ เอ่อซึ่งจำเป็นสำหรับการขยายในอนาคตการอัปเดตเหล่านี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่ปรับปรุงประสิทธิภาพและความเสถียรและ รากฐานการเล่นเกมโดยรวมนะฮะก็ประมาณนี้นะก็ยังไม่มีเกาะใหม่นะครับไม่มีเกาะใหม่ไม่มีอาวุธใหม่นะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับนะก็เป็น patch ของเงาโดยสมบูรณ์แล้วนะครับผมทุกคน patch หน้าก็เป็น patch ของเงานะครับผมนะก็ไว้หาเงาแล้วก็รวม rank กันนะครับผมนะก็ขยันลงร้อยชั้นก็แล้วกันนะ patch หน้านะครับสามสิบหกตัวได้แรงค์ N บวกหนึ่งตัวนะครับนะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะครับผมนะซึ่งมันจะมุ่งเน้นไอ้มุ่งเน้นไปทางระบบเป็นหลักนะครับผมนะสำหรับอัปเดตหน้านะครับและการมีการปรับปรุงนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งผมคิดว่ามันมันพยายามแบบว่าปรับเกมให้ผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมสังเกตได้จากอ่า quest นะครับผมนะคือผู้เล่นใหม่คือเข้ามาแบบเล่นได้ง่ายมากขึ้นเลยนะครับผมนะทุกคนเออโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับคิดเห็นกันยังไงกับการรวม rank ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับผมคิดว่าโคตรดีนะครับผมนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye